ช่วงนี้เวลาหมดเวลาท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ แล้วก็สถานี บ้านบ้านทีวี 73 ของเราโรบินสันและสไตล์บาติกอินเตอร์เทรดนวรัตน์รุ่งเรืองทานสปอร์ตหิมวันการช่างตำนานชนเต็มเตาหมูกระทะซุมรีสอร์ทบุรพาการยางพาดา10เดย์ ที่ให้ ผมผลิตรายการดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสามารถติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังและสาระน่ารู้ได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่อง 73 113 และ 117 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ระบบ KU Band ช่อง 52 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Ideasat ช่อง 97 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Thaisat ช่อง 97 Facebook Fanpage ข่าวเด่นประเด็นดัง นะครับ New Online รวมถึง www.ข่าวเด่นประเด็นดัง.com TikTok ข่าวเด่นประเด็นดัง YouTube ข่าวเด่นประเด็นดังและสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0639987499 แอดไลน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลา ผมอีทกระแสข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ้านบ้าน ทีวี